สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นสกูชี่นะคะวันนี้ จะมารีวิวสกูชี่ตัวหนึ่งที่แบบ เป็นตัวหนึ่งที่แบบชอบมากๆเลยนะคะ นี่ นี่คือเพิ่งออกยูทูบเป็นครั้งแรกก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ เราชื่อ Baiwan นะคะ ถ้าถ้าเพื่อนเราสมมติถ้าเพื่อนเรามาเข้าชมนะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีเพื่อนเราด้วยนะคะ นี่ดู เดี๋ยวแกะมาเล่นให้ดูนะ แกะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้สายที่เรามัดตรงนี้นะคะ ตอนนี้พี่ไปซื้อมาห้าสิบเราไปเราไปซื้อมาห้าสิบ นิ่มมาก เดี๋ยวจะให้เห็นกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ มันคือสกูชี่อะไรนะ ใครจำชื่อว่ามันคือชื่ออะไร หน้าตัวนี้ <laughs> มันเพิ่งตื่นนะตอนนี้ประมาณ แปดโมง ต้องมาสโลกินหา บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมเพื่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ